สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 9 มีนาคมปี 2568 นะครับ อัปเดตกันสำหรับในส่วนของคลัง ยืนยันชัดเจนนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่ปี 2568 นะครับผมก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับช่วงปลายมีนาคมนะครับวันนี้เรามาดูรายละเอียดแล้วก็สรุปนะครับในเรื่องของการนะครับ คุณสมบัติที่จะนะครับได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการเปิดรับสมัครนะครับมาดูกันว่าในเรื่องของรายละเอียดที่มีการอัปเดตจากคลังนั้นเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับในเรื่องของคุณจุลพันธ์เนี่ยนะครับออกมาอัปเดตนะครับบอกความคืบหน้าในเรื่องของการเปิดเผยนะครับในส่วนของเดือนมีนาคมนี้จะมีการประชุม คณะอนุกรรมการบริหารข้อมูลนะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อสรุปนะครับเรื่องการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แล้วก็จะทำการนำเสนอนะครับคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ที่มีตนเองนะครับเป็นประธานจากนั้นเนี่ยจะนำเสนอนะให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับหรือว่าครม.พิจารณาต่อไปอันนี้คือล่าสุดที่ทางด้านของคุณจุลพันธ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มาอัปเดตนะครับและสิ่งสำคัญครับในบทสัมภาษณ์ก็คือว่าท่านแจ้งยืนยันว่าการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 68 ทำได้แน่นอนทั้งนี้ครับกระบวนการลงทะเบียนไม่ได้หมายความว่าต้องเสร็จสิ้นและปิดลงทะเบียนภายในเดือนมีนาคมนี้นั่นหมายความว่าอะไรครับก็คืออาจจะเริ่มเปิดในส่วนของนะครับการลงทะเบียนนะปลายเดือนมีนาควบคู่กับในเรื่องของการคัดกรองนะครับอาจจะมากกว่าเดือนมีนาคมไปอันนี้ก็เดี๋ยวดูว่าช่วงระยะเวลาที่มีการเปิดเนี่ยนะครับผมนะจะเปิดไปช่วงประมาณกี่เดือนอันนี้ก็ตามข้อมูลแล้วกันนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็จะเริ่ม เปิดดำเนินการปลายเดือนมีนานี้ ก็ยังอยู่ในกรอบนะครับที่กำหนดไว้ส่วนจะปรับปรุงเกณฑ์คุณสมบัตินะครับผู้ที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ จะต้องดูให้รอบคอบที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของรายได้แล้วก็ทรัพย์สินนะครับที่เหมาะสมที่สุดนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ ของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับผมที่ได้ออกมาอัปเดตล่าสุดที่เกิดขึ้นบอกความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 68 นะครับผมทีนี้สิ่งที่เนื้อความใจหลักสำคัญตัวหนึ่งที่ทางด้านของคุณจุลพันธ์แจ้งไว้นั่นคือเรื่องของการพิจารณา รายได้และก็ทรัพย์สินที่เหมาะสมที่สุดนะครับซึ่งถ้าเราดูคลิปก่อนหน้า มันก็จะมีเกณฑ์รายได้ที่อาจจะยังไม่ได้ตกผลึกมากนัก แล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตเป็นรายลักษณ์อักษรนะว่ามีความชัดเจนอย่างไร แต่เบื้องต้นนะครับผมนะสิ่งที่เราได้เห็นภาพซึ่งก็แน่นอนครับตามที่เราได้ข้อมูล ภายในเดือนมีนาถูกไหมครับก็จะเกิดในเรื่องของการประชุมคณะอนุกรรมการ รวมไปถึงในเรื่องของการสรุปการลงทะเบียนนะอันนี้ก็จะได้ข้อมูลตรงนี้มาเสร็จแล้วนะครับก็จะนำเสนอสู่คณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเนี่ยก็ภายในเดือนมีนาเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องเสนอที่ครม.พิจารณาก็ภายในเดือนมีนาเช่นเดียวกันนะอันนี้แต่ว่าช่วงกลางนะครับหรือปลายไม่รู้แต่สิ่งที่ได้เห็นข้อมูลแล้วก็ยืนยันจากคลังว่าปลายมีนาจะเริ่มเปิดให้นะครับผู้ที่เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้สิทธิ์ หรือคิดว่าตัวเองเนี่ยมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันถูกไหมฮะมีการลงทะเบียนนะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอันนี้คือที่เปิดหัวไว้ซึ่งรายละเอียดวิธีการลงอย่างไรอันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันวันไหนนะซึ่งก็หลายท่านก็ อยากจะรอคำตอบเรื่องนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันในเรื่องของรายละเอียดนะครับเรื่องถัดไปนะครับทีนี้ว่าด้วยคุณสมบัติก่อนนะครับที่น่าสนใจนะครับเขาก็วางไว้หลักๆนะซึ่งก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไหมอันนี้เดี๋ยวมาดูกันซึ่งทางด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการคลังเนี่ย เขาก็บอกไว้แนวทางซึ่งก็ไม่หนีห่างจากครั้งที่แล้วนะวางไว้อยู่ที่5ตัวหรือ5ข้อ ข้อที่1ครับผมก็จะเป็นสัญชาติไทยอายุ18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอันนี้ก็ว่าด้วยนะครับคนที่อายุครบซึ่งก็อาจจะมาดูกันว่าครบนะในช่วงของวันเดือนปีไหนถูกไหมนะครับผมตามที่อัปเดตไว้ถ้าเปิดนะครับในเดือนหรือปลายเดือนมีนาก็ต้องมาดูกันว่าน้องๆอายุ18ปีบริบูรณ์ณวันที่ลงทะเบียนนั้นเนี่ยนะครับมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปนะครับ2ครับรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ภายในครอบครัวนะครับมีรายได้เฉลี่ยนะไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะครับคำว่ารายได้นะครับคนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีอันนี้ก็เช็คนะครับส่วนตัวของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีรายได้นะครับของตัวเองเนี่ยนะครับเกิน 100,000 บาทต่อปีไหมถ้าไม่เกินอันนี้ก็ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วสำหรับในเรื่องของข้อที่1แต่ปีกย่อยอีกนะครับก็ต้องมาดูนะครับในส่วนของครอบครัว เราก็ต้องดูทะเบียนบ้านของเรานะครับว่าครอบครัวของเราเนี่ย รายได้รวมกันแล้วนะครับอาจจะมีรายได้1คนอีก3คนถูกไหมที่ตรงตามเงื่อนไขเนี่ยไม่มีแล้วเราก็ต้องเอา3คนบวกคนที่มีรายได้คือ4คน แล้วก็เอารายได้มาหารเฉลี่ย ดูซิว่านะครับเกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีไหมถ้าไม่เกินอันนี้ก็ผ่านในส่วนของคุณสมบัติข้อที่2นี้นะครับต่อมาข้อที่3ครับทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้นะครับต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนภายในครอบครัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีอันนี้ก็ว่าด้วยของทรัพย์สินนะฮะของการเงินอันนี้ก็ต้องเช็คกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้นะครับเหล่านี้ก็ตัวเลขกลมๆนะ 100,000 บาทนะครับไม่เกินนะไม่เกินนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับนอกจากรายบุคคลแล้วนะครับก็ต้องดูภายในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมว่าในเรื่องของเงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ก็ไม่เกินเหมือนกันนะนี่คือข้อที่3ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับส่วนข้อที่4ครับต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินเกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดไว้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวมาดูกันหรือมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าพื้นที่นะประมาณไหนอย่างไรและข้อที่5ครับต้องไม่มีบัตรเครดิตนะอันนี้ก็เป็น5ข้อสำคัญที่อัปเดตนะว่านะในเรื่องของคุณสมบัติเป็นอย่างไรภาพประมาณนี้นะครับผมเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดครับผมที่นำมาอัปเดตเพิ่มเติมให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับนะครับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะในเรื่องของการลงทะเบียนเพราะฉะนั้นขอบเขตสำคัญตามที่แจ้งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฮไลท์การประชุมคณะอนุกรรมการสรุปรวมไปถึงในเรื่องของเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการนะครับแล้วก็สุดท้ายไปจบที่คณะครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องการเตรียมพร้อมการเปิดลงทะเบียนนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ